สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่กับกำไรใจดีนะคะ และแน่นอนว่าช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงใหม่ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง ถ้าหนูขายพี่จะซื้อหนูป่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะกำไรก็จะมานำเสนอรถ Porsche Boxster เก้าแปดเจ็ด สีเหลืองแท้จากโรงงานนะคะ ภายในเป็นสีดำสำหรับคันนี้เนี่ยชุดแต่งด้านหน้านะคะ ก็จะเป็น part Tech Art มาแล้วค่ะ ส่วนไฟหน้าเนี่ยสวยกริบเลยนะคะทุกคนที่สำคัญค่ะ รถรุ่นนี้ปี สองพันหก ราคา สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท จัดไฟแนนซ์ได้ถึง สองล้านสามแสน บาทอยู่ที่เครดิตลูกค้าเลยนะคะ แล้วเรามาดูในส่วนของตัวรถกันค่ะว่ารถคันนี้นะคะ เป็นสีเหลืองแท้จากโรงงานค่ะ ด้านหน้าก็ได้ใส่ชุดแต่ง Tech Art มาแล้วนะคะ แล้วมาดูในส่วนของด้านข้างกันค่ะ ล้อ Porsche ตรงรุ่นนะคะ ขอบ สิบเก้า ค่ะ ตัวยางเป็นยางมิชลินปี สองพันสิบเจ็ด นะคะทุกคน เบรกรถคันนี้นะคะ เป็นเบรก Porsche ตรงรุ่น สี่ pot ค่ะ เป็นออปชั่นพิเศษนะคะ ของทาง Porsche คันนี้เลยค่ะ ค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านข้างกันค่ะสำหรับด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะใส่ชุดแต่ง kite skirt Kevlar คาร์บอนแท้แล้วทั้งสองข้างเลยค่ะทุกคนอ่ะดูด้านข้างแบบนี้แล้วอยากเข้าไปดูข้างในกันหรือยังคะ เดี๋ยวกำไรพาเข้าไปดูข้างในกันค่ะ เป็นไงบ้างคะ สวยไหมคะ รถนะคะ ไม่ใช่หนูเอาละค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ภายในเนี่ยก็จะเป็นสีดำเดิมมาจากโรงงานค่ะ ตัวเบาะนะคะ ก็จะดิ้นด้ายเหลืองเพื่อเข้ากับตัวรถค่ะ ส่วนตรงพวงมาลัยค่ะ จะสังเกตได้ว่าจะมีปุ่ม Tiptronic ก็คือสามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวนี้ยังมีความพิเศษค่ะ นั่นก็คือ Sport Chrono นะคะ และในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ ก็จะเป็นจอ Pioneer สอง ดินค่ะลำโพงรถแบรนด์ Rainbow ค่ะ เรียกว่าเป็นแบรนด์ high-end สำหรับลำโพงรถเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ เกียร์ตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ทรงคลาสสิกค่ะ เป็นเกียร์ Tiptronic ค่ะ เบาะนะคะก็จะเป็นเบาะ Racing Seat ทรงสปอร์ต ปรับไฟฟ้าได้ถึง แปด ทิศทางค่ะ ส่วน Memory Set สามารถเซตได้ถึง สาม เซตเลยนะคะ รถคันนี้นะคะ เรียกว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบมากค่ะ และในส่วนของเลขไมล์ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่น กิโล รถคันนี้อยู่ศูนย์นอกนะคะ ไม่สามารถเช็คเลขไมล์ที่แท้จริงได้ค่ะ แต่โดยรวมนะคะ รถคันนี้เนี่ยค่อนข้าง firm ค่ะ ทุกคนดูเอานะคะ สวยไหมคะ ค่ะ และเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะ และในส่วนของด้านท้ายนะคะสำหรับรถคันนี้ก็มีการตกแต่งด้านท้ายเพิ่มค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าในส่วนของด้านท้ายเนี่ยตัวไฟนะคะจะมีการตกแต่งเพิ่มเป็นไฟของรุ่น Porsche Boxster เก้าแปดเจ็ดจุดสอง ค่ะ จะมีความพิเศษก็คือจะเป็นตัวไฟ แอล อี ดี ทำให้มีความรู้สึกว่าสวย แล้วก็ล้ำสมัยมากขึ้นค่ะ ในส่วนของกันชนนะคะ ก็จะเป็นกันชนสปอร์ต Porsche Cayman เก้าแปดเจ็ดจุดสอง ค่ะ กันชนตัวนี้นะคะก็จะมี ducktail เพื่อเสริม aerodynamic ให้กับตัวรถมากขึ้นค่ะ และในส่วนของท่อนะคะก็จะให้เสียงที่รู้สึกดุดันค่ะ เป็นท่อในแบรนด์ของ Akrapovic นะคะ ส่วนปลายท่อเนี่ยก็จะเป็นปลายท่อ Kevlar แท้ค่ะ เรียกว่าใส่ชุดแต่งที่ช่วยล้ำสมัยแล้วก็เสียงดุดันมากขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหน้ากันดีกว่าค่ะทุกคน อะค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูในช่องเก็บสัมภาระด้านหน้านะคะ เรามาดูในส่วนของไฟหน้ากันก่อนเลยค่ะทุกคน เพราะว่าไฟหน้าคันนี้เนี่ยสวยกริบมากทั้งสองดวงเลยนะคะ โคมโปรเจคเตอร์ตรงรุ่นของตัว Porsche Boxster กันเลยนะคะทุกคนเอาละค่ะ เดี๋ยวกำไรเปิดช่องเก็บสัมภาระให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ช่องเก็บสัมภาระนะคะทุกคนเข้ามาดูได้เลยนะคะว่าของเราเนี่ยขอยืมคำพูดมาใช้นิดนึงนะคะ ของเราเนี่ยซอกในเดิมจากโรงงานนะคะ ดูได้เลยนะคะเมคอาร์ตเดิมนะคะ ไม่มีการแกะค่ะ ช่องเก็บสัมภาระอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานนะจ๊ะแบ็คกไลท์เดิมนะคะ กล่องเครื่องมืออยู่ครบนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับรถคันนี้อยู่ในสภาพที่สวยพร้อมสมบูรณ์พร้อมใช้งานมากเลยใช่ไหมคะ และแน่นอนค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีออปชั่นเสริมสำหรับรถคันนี้ที่เรียกว่ามูลค่าเกือบ สี่แสน บาทเลยค่ะสำหรับหลังคาตัวนี้นะคะ ที่จะมี hard top หรือหลังคาแข็งเนี่ยให้ไปกับตัวรถด้วยนะคะทุกคน รถคันนี้นะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ สองจุดเจ็ด ลิตรค่ะ อยู่ที่ความแรง สองร้อยสี่สิบ แรงม้าค่ะทุกคน นอกจากนี้นะคะยังมีระบบเกียร์ Tiptronic ไปในตัวรถด้วยค่ะ เอาละค่ะ ที่สำคัญเลยทางเรานะคะ รับประกันว่ารถเนี่ยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อตัวรถรถผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะคะ หากคุณตรวจพบเรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจให้พี่ๆอีก สองแสน บาทด้วยนะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่ดูเราชอบเนี่ยก็สามารถติดต่อมาในช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอด สามร้อย Garagelife หรือว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook สามร้อย Garagelife นะคะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่ดูอยู่สำหรับครั้งแรกในถ้าหนูขายพี่จะซื้อหนูปะช่วยกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กำไรด้วยนะคะ นอกจากนี้อย่าลืมขอ tie-in ช่องกำไรใจดีแป๊บหนึ่งนะคะ ฝากเข้าไปกด Subscribe สั่นกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ช่องกำไรใจดีด้วยนะคะ เดี๋ยวขอ tie-in ไว้ข้างล่างนิดนึงค่ะ นอกจากนี้นะคะสำหรับท่านไหนเลยที่ดูแล้วชอบก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะที่ สามร้อย Garagelife Showroom เอาละค่ะสำหรับครั้งนี้นะคะ เป็นครั้งแรกหากพูดผิดประการใดขออภัยพี่ๆไว้ด้วยนะคะ ค่ะ ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าหนูขายพี่จะซื้อหนูปะ
อยากให้คุณมาลอง สามร้อย Garage Life จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน สามร้อย Garage Life คุณอยังมัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ